ค่ะ ตอนนี้ก็คิดว่าทุกท่านคงได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของศูนย์นะคะ แล้วก็พันธกิจวิสัยทัศน์นะคะ แล้วก็แผนทั้งระยะสั้นระยะกลาง แล้วก็ระยะยาวของศูนย์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะดิฉันอาจารย์อัญชลีเอกภักดีวัฒนากุลนะคะ จากคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรตลอดทั้งวันนะคะค่ะ ก่อนอื่นดิฉันขอเท้าความนะคะของ ที ยู ASEAN Forum นิดนึงนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยได้จัด ที ยู ASEAN Forum มา สาม ครั้งแล้วนะคะ โดยครั้งแรกนะคะเราจัดในหัวข้อเรื่องเหลียวหลังแลหน้า สี่สิบห้า ปีอาเซียนนะคะ ครั้งที่สองนะคะเราจัดหัวข้อเรื่องการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ ผลกระทบต่ออาเซียนและไทยนะคะ และครั้งที่สามนะคะเราจัดหัวข้อเรื่อง ที พี พี ผลกระทบต่ออาเซียนและไทยค่ะจนกระทั่งมาในวันนี้ก็เป็นครั้งที่สี่แล้วนะคะค่ะ ก็คิดว่าทุกท่านหลาย ๆ ท่านที่ฉันคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ เราเคยได้พบกันคิดว่าน่าจะเป็นงาน ที ยู ASEAN Forum นะคะทั้งสามครั้งที่ผ่านมานะคะ ก็ดีใจแล้วก็ยินดีอีกครั้งที่ได้พบทุกท่านในวันนี้นะคะค่ะ ก็ขณะนี้ก็ถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วนะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดรประภัสเทพชาตรีนะคะ ผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กล่าวรายงานค่ะ
ท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่านวิทยากร ท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมการสัมมนาทุกท่าน ในปัจจุบันอาเซียนนับว่ามีความสำคัญต่อประเทศไทยเป็นอย่างมาก โดยขณะนี้อาเซียนเป็นประเทศคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทย ดังนั้นเศรษฐกิจไทยจึงเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจอาเซียนเป็นอย่างมาก โดยหากเอา จี ดี พี ของสิบประเทศอาเซียนมารวมกันจะมีมูลค่าสูงกว่า สองล้านล้านเหรียญสหรัฐ อาเซียนจึงกำลังจะพังงาดขึ้นมาเป็นตัวแสดง และขั้วเศรษฐกิจโลกใหม่ ซึ่งไทยจะได้ประโยชน์อย่างมากจากการเป็นสมาชิกของอาเซียน นอกจากนี้ อาเซียนกำลังเป็นสถาบัน และเป็นเวทีพหุภาคีทางการทูตที่สำคัญที่สุดในภูมิภาค ประเทศไทยเป็นประเทศเล็ก เราจะเสียเปรียบอย่างมากหากเราอยู่เพียงตัวคนเดียว ดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ไทยจะต้องรวมกลุ่มกับประเทศอื่นๆในภูมิภาค เพื่อสร้างอำนาจการต่อรอง และนี่ก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ไทยจะต้องเตรียมความพร้อมสู่การจัดตั้งประชาคมอาเซียน และด้วยความสำคัญดังกล่าว มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จึงได้จัดตั้งศูนย์อาเซียนศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขึ้น เพื่อเป็นนกลไกหลักในการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน โดยวิสัยทัศน์ของศูนย์คือการเป็นคลังสมองหรือ Think Tank ด้านอาเซียนในระดับชาติ ในระดับภูมิภาค และในระดับสากล โดยมีพันธกิจ ห้า ด้านด้วยกัน ได้แก่การเป็นศูนย์ฝึกอบรมด้านอาเซียน การเป็นคลังสมองหรือ Think Tank การเป็นศูนย์วิจัย เป็นศูนย์ข้อมูลและศูนย์แห่งการเรียนรู้ และเป็นศูนย์กลางในการสร้างเครือข่ายด้านอาเซียนศึกษาของไทย และของภูมิภาคอาเซียนด้วย ผลงานของศูนย์ในรอบปีที่ผ่านมา ก็มีมากมายหลายกิจกรรม อาทิได้มีการจัดสัมมนา ที ยู อาเซียนฟอรัมไปแล้ว สาม ครั้ง การจัดทำเว็บไซต์เพื่อเป็นศูนย์ข้อมูลด้านอาเซียนศึกษาของประเทศ การจัดการแถลงข่าวเป็นต้น สำหรับกิจกรรมในการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนนั้น ศูนย์ได้ดำเนินโครงการต่างๆ มากมายหลายโครงการเช่นเดียวกัน อาทิได้มีการจัดประชุมระดมสมองเรื่องโรดแมปสู่ประชาคมอาเซียน เป็นที่ปรึกษาให้กับกพและกพรในโครงการขับเคลื่อนภาครัฐเข้าสู่ประชาคมอาเซียน และจัดฝึกอบรมให้กับกพเพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนเป็นต้น สำหรับโครงการการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนของศูนย์ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั้น ประกอบด้วยโครงการและกิจกรรมต่างๆ อาทิ การจัดสัมมนา ที ยู อาเซียนฟอรัม การประชุมระดมสมอง การประชุมสร้างเครือข่าย ทั้งภายในประเทศและกับประเทศสมาชิกอาเซียน การจัดฝึกอบรมซึ่งมีอยู่ถึง สิบ หลักสูตร รวมทั้งโครงการจัดประชุมนานาชาติในช่วงกลางปีนี้ด้วย สำหรับการจัดสัมมนา ที ยู อาเซียนฟอรัมครั้งที่ สี่ ในวันนี้ ในหัวข้อการแข่งขันสหรัฐจีน ความท้าทายของอาเซียน ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของศูนย์ ในการเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับอาเซียน รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับมหาอำนาจให้กับประชาชนในวงกว้าง โดยบริบทในภูมิภาคที่สำคัญในขณะนี้คือ ความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ ทั้งจากสหรัฐและจีน ที่จะมีบทบาทเพิ่มมากขึ้นในภูมิภาคอาเซียน จึงเป็นสิ่งท้าทายอาเซียนเป็นอย่างมาก ที่จะต้องกำหนดบทบาทของอาเซียนต่อมหาอำนาจทั้งสองให้เหมาะสม และในวันนี้ศูนย์ก็ได้รับเกียรติจากท่านศรีหศักดิ์พวงเกียรติแก้ว ปลัดกระทรวงการต่างประเทศ ที่จะมากล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อเรื่องดังกล่าว สำหรับการสัมมนาในช่วงเช้าจะเป็นการอภิปรายในมิติด้านการเมืองและความมั่นคง โดยจะวิเคราะห์ถึงบทบาทและนโยบายด้านความการเมืองและความมั่นคง ของสหรัฐและจีนต่ออาเซียน และยุทธศาสตร์ของอาเซียนต่อมหาอำนาจทั้งสอง โดยศูนย์ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่าน ได้แก่ท่านกสิทธิ์ ภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ รองศาสตราจารย์ดรจุลชีพชินวรรโนจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และรองศาสตราจารย์ดรฐิตินันท์พงศ์สุทธิรักษ์จากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สำหรับการสัมมนาในช่วงบ่ายจะเป็นการอภิปรายในมิติด้านเศรษฐกิจ โดยศูนย์ได้รับเกียรติจากวิทยากร ได้แก่ท่านพิษณุเหรียญมหาศาล อดีตรองปลัดกระทรวงพาณิชย์ รองศาสตราจารย์ดรอักษรศรีพานิชสาร จากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คุณพรศิลป์พัชรรินตนกุล รองประธานกรรมการหอการค้าไทย และคุณกรกฎพดุงจิต รองเลขาธิการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมใคร่ขอเรียนเชิญศาสตราจารย์ดรสมคิดเลิศไพฑูรย์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขึ้นกล่าวเปิดงานสัมมนา ที ยู ASEAN Forum ครั้งที่สี่ ขอเรียนเชิญครับ
ท่าน ปลัดกระทรวงต่างประเทศท่านศรีหศักดิ์พวงเกตุแก้ว ท่านผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่านรองศาสตราจารย์ดรประภัสเทพชาตรี ท่านวิทยากรท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ถือว่าการ มีส่วนร่วมในเรื่องการทำความเข้าใจเรื่องอาเซียนเป็นสิ่งที่สำคัญของมหาวิทยาลัย ในฐานะที่เป็นสถาบันทางวิชาการ เราจะเข้าร่วมอาเซียนในปีห้าแปด แล้วก็จะเข้าร่วมไปตลอดนะครับไม่ใช่เฉพาะปีห้าแปดเท่านั้น สิ่งใหญ่ที่เป็นปัญหาสำคัญของคนไทย ของมหาวิทยาลัยของหลายหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในประเทศไทยคือเรามีความพร้อม แค่ไหนที่จะเข้าร่วมกับอาเซียนแล้วก็เป็น ประเทศที่เป็นชั้นนำในอาเซียนไม่ใช่ประเทศที่ไปตามใครในอาเซียนเท่านั้น ผมอยากเรียนท่านทั้งหลายว่า มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในฐานะที่เป็นหน่วยงานทางวิชาการเราพยายาม ทำหน้าที่ในฐานะหน่วยวิชาการให้ดีที่สุดครับ เรื่องหนึ่งที่เราทำที่ท่าน ผู้อำนวยการสถาบันอาเซียนศึกษา ได้กล่าวไปคือการตั้งศูนย์อาเซียนขึ้นและพยายามจัดกิจกรรมทั้งหลายเพื่อให้คนไทยเพื่อให้นักศึกษาไทยเพื่อให้ คนทั้งหลายได้เข้าใจเรื่องอาเซียนทั้งสามขาที่เราได้พูดกันไป ผมอยากเรียนท่านทั้งหลายเพิ่มเติมว่านอกจากเรื่องการตั้งศูนย์อาเซียนซึ่งจะเป็นศูนย์ think tank เป็นศูนย์จัดสัมมนาเป็นศูนย์วิจัย เป็นศูนย์ข้อมูลเรื่องอาเซียนทั้งหลายแล้วเนี่ยธรรมศาสตร์ได้ทำไปอีกหลายเรื่องครับผมขออนุญาต ยกตัวอย่างเช่น ธรรมศาสตร์มีการจัดการศึกษาอาเซียนศึกษานะครับเป็นภาษาไทยในคณะศิลปศาสตร์ความจริงจัดมาแล้วประมาณทักยี่สิบปี ในปีห้าหกเนี่ยเราจะเปิดหลักสูตร อาเซียน Studies ขึ้นที่วิทยาลัยปรีดีพนมยงค์นะครับเป็นการเรียนภาษาอังกฤษระดับปริญญาโท ธรรมศาสตร์มีการสอนภาษาอาเซียนครบทุกภาษามาสักพักใหญ่แล้วนะครับถ้าท่านอยากจะเรียนภาษาเวียดนามภาษาบาฮาซาภาษาอื่นก็แล้วแต่ธรรมศาสตร์มีให้เรียนได้เต็มที่แต่ไม่ใช่หยุดเพียงแค่ การเรียนภาษาเท่านั้นนะครับผมอยากเรียนว่าได้ขอให้คณะศิลปศาสตร์ได้ทำศูนย์การแปลอาเซียนขึ้นนะครับว่าถ้า เอกชนท่านไหนก็แล้วแต่ที่ต้องการไปลงทุนในต่างประเทศและอยากใช้บริการเรื่องการแปลเรื่องข้อมูลทั้งหลายก็สามารถมาที่ธรรมศาสตร์ได้ ความจริงธรรมศาสตร์ทำอีกหลายเรื่องครับยกตัวอย่างเช่นเรื่อง การเปิดสอนวิชาที่เกี่ยวข้องกับอาเซียนก็จะว่าปัจจุบันมีเกือบสามสิบวิชาที่เกี่ยวข้องกับอาเซียนทั้งหมดนะครับผมขอให้คณะทั้งหลายได้เปิดสอนในเรื่องที่เกี่ยวกับอาเซียนถ้าอยู่เศรษฐศาสตร์ก็เปิดเศรษฐศาสตร์อาเซียนถ้าอยู่นิติศาสตร์ก็เปิดนิติศาสตร์อาเซียนอย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นความพยายามของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับที่ ดำเนินการในเรื่องดังกล่าวข้างต้น วันนี้เราจัดกิจกรรมสัมมนาเรื่องบทบาทของสหรัฐอเมริกากับจีนต่ออาเซียน ซึ่งหัวข้อที่ตั้งไว้คือเรื่องความท้าทาย ความจริงอาเซียนเหมือนกับหญิงสาวที่ กำลังเนื้อหอมแตก เนื้อสาวนะครับคนก็มาตอมเยอะนะครับโดยเฉพาะหนุ่มๆกล้ามแข็งแรงอย่างจีนอย่างสหรัฐอเมริกาก็สนใจสาวๆอย่างอาเซียน ปัญหาใหญ่สำคัญคือบทบาทของสองประเทศมหาอำนาจดังกล่าวข้างต้นเนี่ยเขามอง อาเซียนอย่างไรบ้างแล้วก็ต้องการบทบาทอย่างไรบ้างผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญทั้งการที่ศูนย์อาเซียนศึกษาได้จัดสัมมนาวันนี้ขึ้นจะเป็นสิ่งที่ ดีอย่างยิ่งที่เราจะได้รับทราบข้อมูลทั้งหลายที่สำคัญคือได้รับเกียรติจากท่านเสียศักดิ์บัวเกตแก้วท่านปลัดกระทรวงต่างประเทศท่านได้มาพูดให้ข้อมูลพวกเราให้ความรู้พวกเราโดยตรงนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขออนุญาตเปิดการสัมมนาเรื่องบทบาทของสหรัฐอเมริกาและจีนความท้าทายของอาเซียนณ บัดนี้ครับ